สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรา กิ๊กค่ะ
นุ่นค่ะ
วันนี้เราจะพามาทำเมนูอาหารที่ศูนย์อาหาร Friday ชั้นสองฟู้ดฮอลล์ของเรานะคะ วันนี้เราจะพาเมมาดูเมนูแนะนำของเรา วันนี้เราจะทำอะไรดีคะ
กะเพราเนื้อเปื่อยค่ะพี่กิ๊ก
โอ้มันต้องน่ากินมากเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพอ
อ่ามาดูเมนูแนะนำเลยเออดูเครื่องปรุงเลยค่ะ
อ่า
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็มีน้ำมันพืชเหมือนเดิมน้ำมันพืชนะคะแล้วก็กระเทียม พริกโขลกแล้วก็พริกซอย อ่าแล้วก็กะเพรา ขาดไม่ได้คือเนื้อเปื่อยค่ะนางเอกแล้วก็ ซีอิ๊วดำ น้ำซุป แล้วก็ซอสปรุงสำเร็จเป็นสูตรของทางร้านค่ะอ่างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะพี่กิ๊ก
อ๋อ ได้ค่ะอ่าพริกอันเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูโขลกเองเลยเหรอคะ
จ๋า พริกขี้หนู โขลกเองค่ะโขลกเองทุกวัน
อืมพริกขี้หนูสวนเหรอคะ
ใช่ค่ะอ่าเราทำกันเลยนะ
อ่าค่ะทำเลยค่ะ
อ่า
ใส่อะไรคะ
ใส่น้ำมันพืชค่ะหนึ่งช้อนใส่ลงไปื
อ ม อ่าต้องช่วยกันทำมาหากินใช่ไหมคะ
พี่กิ๊กจ๋าคนให้หนูหน่อยนะคะช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะ
ได้ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนุ่นก็จะใส่กระเทียมนะคะ
ใส่เลยค่ะเหมือนเช่นเหมือนเดิมใช่ไหมคะคนให้เหลือง
ใช่ค่ะคนให้เหลืองค่ะพี่กิ๊กอ่ะ
อ่า
พริกนี่เราใส่ตามความชอบเลยนะคะชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก
เอาน้อยๆก่อนเลยค่ะ ค่ะ
อ่ะ คนให้หอมพี่กิ๊ก
คั่วให้เหลือง
หอมหอมไหมคะหอมไหม
ได้ได้ ยังเลยค่ะอีกแป๊บนึงค่ะ
อือหือ
หอมมากเดี๋ยวจามค่ะ
อ๋ออ่า พอแล้วค่ะได้แล้วเราก็ใส่พริกซอยไปนิดหน่อย
อ่าอ่าค่ะ อ่า
คั่วไปแล้วนุ่นก็จะเติมน้ำซุปนะคะพี่กิ๊ก
ได้ค่ะ
อ่า
น้ำซุปนี่เป็นซุปหมูหรือซุปไก่คะ
อ๋อน้ำซุปเป็นสูตรของทางร้านค่ะขอไม่บอกได้ไหมเนาะอ่า
อ่าบอกไม่ได้อีก อ่าค่ะ
อ่าพี่กิ๊กคนให้หนูหน่อยนะ
ได้ได้ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนุ่นก็จะใส่น้ำซอส
ซอสนี่ในนี้มันมีอะไรบ้างอะคะบอกได้ไหม
อ๋อ มันเป็นสูตรของทางร้านขออนุญาตไม่บอกเนาะ
อ่ะทำ โอ้ไม่บอกอีกแล้ว
อ่า มันก็คือความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมก็อดไปทำกินเองที่บ้านเลยอะค่ะทางที่ดีซื้อซื้อพวกเราดีกว่านะคะ
ค่ะใช่มาซื้อเนาะอ๋อพี่กิ๊กพี่กิ๊กคนให้หนูหน่อย
ใส่อะไรคะ
อ่าใส่เนื้อนะคะที่เราตุ๋นไว้
เนื้อนี่ อ๋อตุ๋นมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะตุ๋นแล้วเรียบร้อยค่ะ
ละลายในปากเลยใช่ไหมคะ
อ่า ละลายในปากค่ะเนื้อตุ๋นของเราใช้เนื้ออย่างดีนะคะ อ่าขอบอกขอบอก
อืม คนต่อไปค่ะ
อ่าคนต่อไปค่ะพี่กิ๊ฟ อ่า คนไปเรื่อยๆหอมไหมคะ
อืมเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวนุ่นก็จะใส่
หน่อยนะ
ดำซีอิ๊วดำนะคะนิดนึงเพื่อเพิ่มสีสัน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะเนาะบางคนอาจจะชอบใช่ค่ะบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อยู่ที่ความชอบของตัวเองแต่ถ้าเป็นสูตรของทางเราก็คือใส่
ให้มันสวยงามใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เออ อ่าพี่กิ๊กคนให้หนุน
อ่าได้ค่ะคนค่ะคนค่ะ
จ้ะคนเนาะอ่าหอม
คนต่อไปค่ะ
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เข้ากันแล้วเนาะเนื้ออ่าต่อไปใส่นางเอกของเรากะเพรานะคะ
ค่ะเข้ากันแล้วค่ะ
อ่า
อืม ค่ะ
ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยกะเพรา
ได้ค่ะคนต่อไปได้ไหมคะเอาคุณนุ่นคนค่ะ
อ่าใช่ค่ะอ่าได้ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าหิวอยากทานลูกค้าสามารถซื้อได้ที่ร้านไหนอะคะ
ค่ะ โทร อ๋ออาหารตามสั่งเลยค่ะมาที่ล็อกอาหารตามสั่งชั้นสองฟู้ดฮอลล์ไฟเดย์นะคะมาซื้อก็จะเจอนุ่นค่ะแล้วก็จะเจอน้องอีกคนนึงเป็นแม่ครัวเหมือนกันอีกคนนึงชื่อน้องบิวนะคะ
อ๋อ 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 แล้วถ้าอยากแล้วถ้าอย่างว่าไม่อยากออกบ้านนะคะ
ไม่อยากออกบ้านก็แค่ยกหูโทรศัพท์โทรมาที่เบอร์ Friday Delivery แล้วเราก็จะมี ไลน์ แมนไปส่งคุณถึงที่ค่ะ
อ๋อ
อ่า
อืมอย่างนี้ก็สะดวกสบายสำหรับยุคโควิดแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะตอนนี้เรา ใช่ ค่ะ ใช่ไม่ต้องออกมาเผชิญกับเชื้อโรค
เออ ดีดีค่ะดีค่ะดีมาก
อ่า หอมหรือยังคะหอมหรือยังคะ หอมแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมค่ะแล้วค่ะ โอ้
เสร็จแล้วกะเพราเนื้อเปื่อย
น่ากินมากเลยค่ะ
ยั่วๆจ้า นี่ค่ะ กะเพราเนื้อเปื่อยยั่ว
อืมข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ๆจ้า ใช่
อร่อยมากหิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตักใส่จานนะคะ
อ้าวใส่จานเลยค่ะ
อ่า เออเออโอ หอมมาก
อืม
น่ะ Friday Food Hall ชั้นสอง Friday สรรพสินค้าสั่งอาหารผ่าน Friday Delivery หรือ Friday เพื่อนช่วยช็อปได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง หก ห้า ส่งฟรีเขตเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ Friday Food Hall ของอร่อยสั่งได้ค่ะ